จบ จบปะพี่อ้นจะพูดอะไรปะ ฮะ พูดอะไรไหม
ไม่พูด ทรงบนกองทรงล่างจันทร์
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูจะมาลง ขายกรงนะคะให้ทุกคนดูนะคะ มีสองแบบให้เลือกนะคะพอดีว่ามีลูกค้าสั่งจองแต่ยังไม่ได้โอนเงิน แล้วพี่อ้วนก็เริ่มทำแล้วแต่ติดต่อไม่ได้เลยก็เลยต้องมาลงขายเผื่อท่านใดสนใจนะจ๊ะ กรงมีสองแบบให้เลือกนะคะทุกคนจะมีทรงกรองนะคะแล้วก็มีทรงลูกจันนะคะเดี๋ยวเอาทรงลูกจันให้ดูก่อน ทรงลูกจันนะคะพี่อ้วนเขาจะถากสองเส้นนะคะทุกคน ถากให้ดู สองเส้นนะคะเขาเรียกอะไรนะพี่อ้วน
ครับลวดเนี่ย
ถักลวดให้สองเส้นนะคะ แต่
ตัดกาว
อันนี้เป็นสามเส้นเนาะพี่อ้วนลองถักสามเส้นแล้วมันดูไม่สวยถ้าใครจะเอาสามเส้นก็ได้นะคะแต่ราคาจะไม่ใช่ราคานี้นะ แล้วก็อัดกาวให้ทั้งลูกนะคะแน่นหนานะคะเป็นทรงหัวกลึงนะคะ นี่นะคะกรงทรงลูกจันนะคะ แล้วก็อันนี้ ทรงกรองนะคะ ทรงกรอง รู้ว่าแถวแถวบ้านเพื่อนนะมีอยู่แล้วแถวแถวบ้านทุกคนมีอยู่แล้วนะแต่ที่ของหนูแตกต่างกับทุกคนคือพี่อ้วนเขาจะถัก ลวดให้สองเส้นแล้วก็อัดกาวให้ด้วยนะคะทุกคนท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะคะ หนูก็ขายมานานพอสมควรนะคะแต่ก็ยังไม่เคยมีใครมาอย่างนี้เพิ่งโดนเป็นครั้งแรกก็เลยอ่ะถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อหนูมาได้นะคะ กรงทรงกองกรงทรงลูกจันนะคะราคารวมส่ง650 บาทนะคะ
อัดกาวทั้งใบนะครับ
อัดกาวให้ทั้งใบกำไรหนูไปอยู่กับการอัดกาวของพี่อ้วนหมดนะแต่เขาเต็มใจจะทำก็ได้จ้ะ นี่นะคะลักษณะกรงใกล้ๆ จบ จบปะพี่อ้วนจะพูดอะไรปะ ฮะ พูดอะไรไหม
ไม่พูด
ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามาดูนะคะ ยังไงสนใจติดต่อได้นะจ๊ะกรงของเรานะคะมีอยู่สองแบบให้เลือกนะคะมีทรงกองกับทรงลูกจันนะคะ อัดกาวถักลวดให้นะคะ ราคารวมส่ง650นะคะย้ำว่ารวมส่ง650 บาทจ้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะสามีหนูชาแนลจ้าขอบคุณมากๆเลยจ้า